พระอาจารย์ครับ ที่นี่วัดถ้ำประทุนใช่หรือเปล่าครับ
ใช่
ครับเอ๊ะได้ทราบว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่มีอะไรบ้างครับ ที่พระอาจารย์จะแนะนำได้ครับ
ก็มีหนึ่งก็มีที่เรามาวัดแล้วมีเที่ยวชมก็มีเจดีย์
ครับผม
เจดีย์ก็ไม้แกะสลัก
ครับ
รูปปางต่างๆแล้วก็มีอุโบสถ
ครับผม
แล้วก็มี ตะเคียนมหายักษ์
ครับผม
แล้วก็มีน้ำตกแบบธรรมชาติ
ครับผม
หน้าบันเนี่ยเราก็ทำมาจากรากไม้กันเกา
กันเก่าเลยใช่ไหม
ผ่านมาแล้ว นี่คือพระประธาน ที่แกะสลักมาจากไม้ตะเคียนอายุ
ครับผม
ราว400 ปี
ครับผม
นี่คือว่า อุโบสถเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองลักษณะ
ครับผม
ช่วงกลางอุโบสถเนี่ยเราจะเน้นธรรมชาติจะไม่มีการแกะสลัก
ครับ ครับ
ถ้ามจริงเน้นพระหรือเน้นคน
นี่ก็อันนี้วันศุกร์
คือ ลักษณะคือพระอาจารย์นี่แกะไว้รอบวัดใช่ไหม
แกะอย่างเงี้ยมีทั่ววัดเลย
ครับทั่ววัดเลย
ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เจดีย์
ครับผม
ข้างในเจดีย์ก็จะมีรอยพุทธบาท
ครับ
เขาเรียกว่า
หนูมาตอนนั้นยังไม่ปู
จะทำให้ไม้เรียบนี่ก็ยาก
ไอ้กาแฟก็ไม่มี
เพราะว่าถ้ำประทุนนี่มีจุดเด่นอะไรบ้างครับพี่
วัดถ้ำประทุนมีจุดเด่นตรงที่มี โบสถ์ที่สร้างด้วยรากไม้นะคะ
ครับ
รากไม้เก่าๆแล้วก็สวยงามมาก แล้วมีทั้งไม้ตะเคียนทองที่แกะสลักเป็นรูปพระนะคะ
ครับผม
ให้มาสักการะนะคะ
ครับ
สวยมากเลยค่ะ
แล้วก็มีข้างบนเนี่ย
ค่ะ
ข้างบนนี้เป็นอะไรครับพี่
ข้างบนนี้เป็นมณฑปที่ครอบรอยพระพุทธบาทเข้าไว้นะคะ
ครับผม
แต่รอยพุทธบาทที่นี่เป็นรอยพระพุทธบาททางด้านเท้าขวานะคะ
ครับผม
หลวงพ่อบอกว่าถ้ามีงบประมาณเท้าซ้ายก็พบแล้ว ห่างจากตรงนี้ประมาณสัก2 กิโล
ครับผม
แต่ตอนนี้ยังไม่มีงบประมาณในการที่จะสร้างมณฑปแบบนี้นะคะอุทัยธานีเป็นเมืองน่าเที่ยวแล้วก็เป็นเมืองน่าอยู่นะคะ
ครับ
ถ้ามีโอกาสขอเชิญค่ะ
ครับผมครับพี่โอ
อันนี้คือลักษณะของพื้น
เพิ่ง ครับผม
นี่ก็ทำมาจากรากไม้
เอ่อ
เศษรากไม้ที่
กล้องเลย
มานี่ไม่ได้เป็นตา ไม่เนี่ยขอนะก็ได้นะกวินนะ
นะครับ อันนี้คือเสาเป็นไม้อะไรอยู่ครับ
นี่คือเสาไม้สักเรานำก็จะแกะไปรูป พุทธประวัติปางต่างๆไง
ครับผม
ปางนี่คือปางวัตถุ
ครับผม
ปางวัตถุ
อืม
นี่ก็ยก คือ รากไม้กันเกาที่เรามาทำ
ครับผม
กำแพงโบสถ์หรือฝาโบสถ์ที่รากเดียวเลยช่องนี้
อืม อ๋อ
ยาว9 เมตร
ครับ
ชิ้นเดียว ไป ส่วนใหญ่แล้วก็
นี่คืออะไรครับอาจารย์
อันนี้เครื่อง CNC สำหรับแกะสลักที่ติดฝ้าข้างบน
ครับผม
นี่คือต้นตะเคียน ทรายไม่ใช่ตะเคียนทอง
อ่า ครับผม
ตะเคียนนี้ก็ได้มาจาก อำเภอละแงะข้างหน้านี้เราก็จะแกะสลักเป็นรูป
ไง ครับผม
พุทธประวัติ
อืม
ทรงรูปเดิมไว้
แต่สมัยเดิมมาใช่ไหม
ทรงไม้เดิมเราจะแกะเป็นภาพนูนขึ้นมาเพียงเล็กน้อย
อืม ครับอ๋อ
ก็ขอเชิญจะได้ห้องสุขา ที่จะนำถวายแก่บรรดาพระ
น้ำตกนี่เขานี่เขาเรียกว่า โบราณเขาเรียกเขาสลักใด
ครับ
คือสลักใดเนี่ยต้น ทางขวา มันก็บอกมันก็หลักไม้กันนะโยมเว้ย